ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็น บทสวดหรือว่าเป็นคาถาหรือเป็นธรรมะบทหนึ่งที่สำคัญเกือบจะที่สุดของมนุษย์อีกตัวหนึ่งเลยที่โอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วอ่ะมันหายากมากๆแล้วพอเกิดมาแล้วได้เรียนรู้หรือได้ศึกษาเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญเป็นบารมีมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเหตุที่เรา ทุกอย่างในสรรพสิ่งในโลกใบนี้ที่ยังเกิดมาอยู่เนี่ยเพราะว่ามี ความไม่รู้นั่นก็คืออวิชชาคือความไม่รู้นี่มันก็เลยต้องเกิดมาไง เกิดมาแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ย จน วนไปวนมาจนว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าการเกิดของมนุษย์นี่กว่าจะเกิดมาได้บางครั้งอ่ะกระดูกของพวกเรานี่ถ้าเอาแต่ละภพแต่ละชาติมากองรวมกันอ่ะเท่ากับภูเขาลูกหนึ่งเลยนะแล้วน้ำตาน่ะที่เราร้องไห้แล้วก็เสียใจดีใจอ่ะถ้าเอามารวมกันในแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยเท่ากับเป็นทะเลเลย เป็นทะเลเป็นมหาสมุทรเลยด้วยความใหญ่ยากของมันเพราะว่าอะไรเพราะไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่แหละก็คืออวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย เมื่อไม่รู้ปุ๊บมันก็ทำให้เกิดขึ้นมาเป็นอะไรครับเป็นสังขาร เป็นวิญญาณเป็นนามรูปก็คือมีรูปมีนามเป็นวิญญาณมันก็จะต่อไปเป็นวงเขาเรียกว่ากงล้อเป็นวงเวียนเนี่ย เมื่อเกิดนามรูปก็เกิด วิญญาณเกิดสังขารเกิด เขาเรียกว่าสายารัตนะก็คือการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อเกิดเหล่านี้ปุ๊บเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ปุ๊บก็เป็นไง พอสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสลายตนะเนี่ยที่ภายนอกภายในเนี่ยถ้าภายในก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกก็ ตรงกับตรงข้ามกับตาก็คือรูปใช่ไหมที่เราเห็น เสียงที่มันเกิดขึ้นจากหูฟังเนี่ยตรงข้ามกับหู จมูกก็กลิ่นใช่ไหมลิ้นก็คือรสนะครับ ส่วนกายก็คือสัมผัส สัมผัสเนี่ยพวกนี้แล้วก็จิตใจก็คือรองรับนะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เขาพูดกันผ่านหูเราบ่อยๆเนี่ย อันนี้พอมันสัมผัสปุ๊บสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอะไรเวทนาความรู้สึกเวทนาแปลว่าความรู้สึกมันก็จะวนเหนือ เวทนาคือความรู้สึกฉะนั้นเมื่อเกิดความรู้สึกแล้วเป็นไง ถ้ามันร้อนอย่างเงี้ยมันปวดขามันเป็นอะไรก็อยากหายความอยากนั้นเขาเรียกว่าตัณหาเห็นไหม <laughs> ตัณหา ตัณหาแล้วนะครับนะเกิดตัณหาแล้วปุ๊บ เมื่อเกิดตัณหาแล้วเป็นไงก็เกิด ต่างๆแล้วบัดนี้เกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นแล้วบัดนี้โอ้ทำไงเนาะบัดนี้หาอยากหายเกิดตัณหาอยากหายเมื่อมีตัณหาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นพอได้พัดลมแล้วก็อันนี้ก็พัดลมของฉันพอมีลูกมีเมียเนี่ย ก็นี่ก็ลูกของฉันตัวของฉันเนี่ย พอยึดมั่นถือมั่นเกิดอุปทานแล้ว ต่อไปก็เกิดเป็นอะไรเกิดเป็นภพขึ้นมาเกิดเป็นชาติขึ้นมาเห็นไหมภพว่านี่ภพอะไรเมื่อเรายึดมั่นในสิ่งเหล่านี้เราชอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยยึดมั่นในอารมณ์เหล่านี้เกิดมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็จะเป็นของมันแหละมันเกิดภพแล้วก็เกิดชาติแล้ววันนี้ เกิดภพชาติต่อไปสิ่งที่หนีไม่พ้นอีกที่มันเป็นกงล้ออีกเมื่อมีภพมีชาติสิ่งที่จะตามมาก็คือเป็นไงเมื่อมีร่างกายมีภพมีชาติก็สิ่งที่ตามมาก็คือ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความร้องไห้เสียใจความล่ำไรนะครับนะเกิดชาติแล้วก็เกิดสยารัตนะอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวเขาเรียกว่าโสกะปริเทวะความโศกความล่ำไรความลำพันธ์นะเพราะเราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ มันจางหายไปอย่างเช่นมีร่างกายแล้วก็ไม่อยากแก่มีร่างกายแล้วก็ไม่อยากเจ็บอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะวนกันนะฉะนั้น มนุษย์เราใครที่เกิดมาแล้วไม่รู้เรื่องเหล่านี้ก็จะ วนอย่างเงี้ยแหละบอกเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดฉะนั้นอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยมันเป็นปฏิจจสมุปบาทตัวแรกเลยที่เราต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ถ้าบุคคลใดที่เรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ได้เนี่ยบุคคลเหล่านี้เดินทางเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้แน่นอนในอนาคตการเบื้องหน้าเนี่ย ฉะนั้น อันนี้แหละเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมเห็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์แล้วถ้าอยากพ้นทุกข์ได้จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่ดับไงไอ้ที่หลายคนเขาทำได้เนี่ยบางคนอ่ะเขาแค่ดับทุกข์ไง มันร้อนใช่ไหมร้อนมากก็หาพัดลมมาโอ้มีพัดลมแล้วเย็นดับได้แหละดับได้ทุกข์แต่ถามว่าปิดพัดลมแล้วมันร้อนอยู่ไหมมันก็ร้อนอีก มาวันใหม่มันก็ร้อนอีก มันไม่ได้อยู่แบบเย็นสบายอย่างนั้นตลอดเวลาอากาศมันก็มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ก็เลย ถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ยก็จะไปกับนี่แหละสิ่งที่มันมาตกกระทบอะไรต่างๆจนสร้างภพสร้างชาติไปตามความรู้สึกตามเหตุและปัจจัย ฉะนั้นถ้าคนเราใครที่ปฏิบัติธรรมเยอะๆหรือเรียนรู้เรื่องธรรมะเนี่ย จะเข้าใจหลักความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายใช่ไหมหนีไม่พ้น ฉะนั้น ถ้าเราอยากให้มันอยู่คงที่มีเกิดมาแล้วไม่อยากแก่อยากสวยอยากหนุ่มอยู่อย่างนี้มันไม่ได้ไงถ้าไม่เข้าใจหลักตัวนี้ก็ทุกข์อยู่ดี ในศาสนาพุทธนี่ให้รู้แต่เรื่องทุกข์นะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องทุกข์แล้วเราก็จะวางทุกข์ได้ไว และอีกอย่างก็คือยิ่งเข้าใจทุกข์เยอะๆเนี่ยถ้าไม่อยากทุกข์ ก็ เป็นไง หาทางให้มันพ้นทุกข์ไงก็คือไม่ต้องมาผุดมาเกิดนั่นเองนะ ตัวไหนที่จะดับตัวไหนที่จะดับอวิชชาได้ก็คือตัว เรียนรู้เรื่องธรรมะแล้วก็เข้าสู่มรรคผลนิพพานพอเข้าสู่นิพพานได้แล้วไอ้31ภพภูมิเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยไม่ต้องมาเกิดแล้วไม่ต้องมาอยู่นี่แหละเป็นอมตะและเป็นอีกโลกหนึ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้แล้วว่ามันหลุดไปแล้วไงละวางได้ทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างมันจางคลายแล้วถามว่าทำยากไหมยาก <laughs> ยากแต่ถามทำว่าทำได้ไหมได้ ไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้นะ ขนาดการเกิดมายังทำได้เลยนะใช่ไหมกว่าจะเกิดมาได้ต้องเป็นแสนชาติเลยกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็ยังทำได้ถ้าอยากบรรลุทำได้ก็จิตใจฝักใฝ่เรียนรู้ถ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆมันก็จะเบาลงจางลงจางคลายลงนั่นแหละเพราะเมื่อถึงครา หลายๆคนถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเมื่อถึงคราก็ ดวงตาเมื่อปรารถนาสิ่งเหล่านี้ที่จะพ้นทุกข์ได้เมื่อถึงคราเนี่ยทุกคนก็จะดวงตาเห็นธรรมเห็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ในอนาคตการเบื้องหน้านี้นะครับนะ ถ้าใครเร่งไวก็ เห็นไวใครเดินไวใครเร่งปฏิบัติใครพัฒนาก็เห็นไวแต่ถ้าใครช้าก็เขาบอกแค่รักษาศีลห้าครบเฉยๆเนี่ยก็แสนชาติตายแล้วเกิดแสนชาติก็บรรลุธรรม <laughs> อ๋อโอเค แบบพื้นฐานเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะเอาง่ายๆที่สุดก็คือการที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจากสุตมยปัญญาก่อนเกิดจากฟัง ก็คือฟังก่อนฟังเทศฟังอะไรไปเรื่อยๆเรียนรู้โอ้มนุษย์ทำไมเกิดมา แล้วในชาติหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ภพกี่ชาติลองฟังไปดูนะฟังเป็นนิทานเนี่ยเรียนรู้ไปเรื่อยๆพอฟังไปได้แล้วปุ๊บ ต่อให้ฟังเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเรื่องถ้าไม่ปฏิบัติ เป็นไงก็ไม่สามารถที่จะเกิดมรรคเกิดผลฉะนั้นสิ่งที่ มันจะน้อมนำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจนั่นก็คือเมื่อฟังเยอะๆแล้วปุ๊บ เราก็น้อมมาปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติปุ๊บ มันก็จะเกิดปริเวทก็คือผลที่จะได้รับซึ่งไอ้คำว่าปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติแล้วไม่หยุดไม่หย่อนปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยต่อให้ไม่อยากเกิดผลสักวันหนึ่งมันก็เกิดผลยกตัวอย่างเช่นเราปลูกต้นมะม่วง เราก็ต้องศึกษาก่อนว่ามะม่วงนี่ต้องทำยังไงต้องปลูกยังไงใส่ปุ๋ยยังไงพันธุ์ไหนถึงลูกโตนั่นนี่นู่นพอเราศึกษาเสร็จแล้วถามว่าถ้าไม่ปลูกมะม่วงมันจะได้กินไหมก็ไม่ได้กินใช่ไหมฉะนั้นก็เราก็ต้องปลูกทีนี้พอศึกษาแล้วไอ้คำว่าศึกษานั้นก็คือปริยัติก็คือความรู้ความจำนี่แหละ ว่าใส่ปุ๋ยยังไงปลูกยังไงไปทางที่ไหนรับแสงยังไงให้มันอยู่ร่มแบบไหนพอรู้แล้วก็น้อมมาปฏิบัติทีนี้พอปฏิบัติก็คือเหมือนปลูกต้นมะม่วงพอเราปลูกเสร็จ ปลูกแล้วก็ถ้าเราปฏิบัติเรื่อยๆก็หมายถึงว่าเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็ทำตามที่เราเรียนรู้มารดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ยทุกวันพรวนดินทุกวันถ้าทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย การตามหลักแล้วการที่จะ มะม่วงที่จะออกผลได้มันก็ 3-4 ปีมันก็จะมีกำหนดการของมันอยู่แต่หลายๆคนพอปฏิบัติปุ๊บ ถ้าเปรียบเทียบกับธรรมะโอ้อยากบรรลุธรรมเลยก็น้อยน้อยมากที่จะบรรลุธรรมได้มันมีเวลาของมันอยู่เหมือนว่าเมื่อถึงคราทุกคนก็จะดวงตาเห็นธรรมไง ตอนแรกมันยังไม่เห็นหรอกก็ทำไปก่อนแต่พอมันเห็นปุ๊บเนี่ยเมื่อถึงครา ก็จะดวงตาเห็นธรรมเห็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ก็จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ด้วยการอะไรครับปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อให้วันหนึ่งน่ะไม่อยากบรรลุธรรมไม่อยากดวงตาเห็นธรรมไม่อยากสำเร็จนั่นนี่นู่นหรือไม่ มันก็ไม่ได้มันเมื่อผลมันออกแล้วไม่อยากกินมะม่วงก็ให้กินเมื่อถึงเวลามันออกดอกออกผลแล้วไม่อยากให้มันเป็นหมากมันก็เป็นความหมายในที่นี้ก็คือเมื่อเกิดปฏิบัติแล้วปุ๊บทำไปตามระเบียบเมื่อถึงครา ก็คือเหมือน 3-4 ปีมันต้องออกดอกออกผลใช่ไหมมันก็จะออกดอกออกผลตามมันอ่ะต่อให้คุณบอกว่าไม่อยากกินผลมันไม่อยากได้ผลมันไม่อยากให้มันออกดอกไม่อยากให้มันสุกมันทำไม่ได้เพราะคุณทำแบบนี้ไงเพราะคุณปลูกอยู่คุณรดน้ำมันอยู่พรวนดินอยู่เมื่อถึงครา ซึ่งหลักการเหล่านี้มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยอย่างเช่นคุณอยากเรียนหนังสือเก่ง คุณอยากเป็นนายตำรวจก็ต้องอ่านหนังสือศึกษาก่อนแล้วก็มาอ่านมาปฏิบัติมาฝึก คุณอยากเรียนหนังสือนี้เก่งคุณอยากทำ beatbox ได้คุณอยากเต้น B-boy ได้คุณก็ศึกษาแล้วก็น้อมมาปฏิบัติเพราะถ้าปฏิบัติไม่หยุดไม่หย่อนวันหนึ่งมันก็เก่งมันก็เต้นเป็น ทำ beatbox เหมือนกัน อ่านหนังสือเหมือนกันนักกีฬาก็มันฟุตบอลก็เหมือนกัน มีอะไรมาบ้างไม่เหมือนกันถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บ ทุกคนมันก็เป็นหมดทำได้หมดทุกคนในโลกใบนี้ทำได้หมดทุกอย่างแต่มันอยู่ที่ว่าทำแล้วขี้เกียจไหมถ้าปลูกต้นไม้แล้วก็ไม่รดน้ำไม่อะไรปล่อยมันมันก็ตายแห้งแล้วก็ทิ้งไปเลย <laughs> ใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนกันเห็นไหมมันเป็นหลักสัจธรรมเป็นหลักของความจริงว่าอ๋อ อย่างนี้นี่เองมีหน้าล่ะไอ้พวกที่สำเร็จทำ YouTube อ่ะ ทำ TikTok ทำอะไรก็ช่างอ่ะแล้วมันทำไม่หยุดอ่ะมันศึกษามาแล้วแล้วมันก็ทำลงคลิปทุกวันพัฒนาตัวเองทุกวันทำไปเรื่อยๆอ่ะต่อให้วันหนึ่งไม่อยากดังมันก็ดังเพราะมันลงคลิปทุกวันอ่ะต่อให้ไม่อยากให้คนดูอ่ะแต่มันลงให้คนดูทุกวันอ่ะ ฉะนั้นทุกคนทำช่องโซเชียลอะไรต่างดังทุกคน อยู่ที่ว่าคุณทำต่อเนื่องทำทุกวันทำนานไหมไม่ใช่ว่าเราลงวันนี้อยากดังโอ้ยไม่เห็นใครดูไม่เห็นใครนั่นเลิกเอาเลิกแล้วมันจะดังได้ไงวะคุณไม่ได้ทำต่อเนื่อง ใช่ไหมล่ะฉะนั้นอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นดาว TikTok หรืออะไรมันเป็นหมดได้หมดทุกคนอยากมีชื่อเสียงมีได้หมดอยากเป็นนักร้องเป็นได้หมด คุณต้องศึกษาพอศึกษาแล้วก็ปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วก็เดี๋ยวปริเวศคือผลมันจะเกิดขึ้นเองปริเวศคือผลที่จะได้รับจากมัน เป็นไงทีนี้ get หรือยังหลักสัจจะของชีวิต อยากได้ธรรมะอยากเรียนรู้เรื่องธรรมะอยากเรียนเข้าใจเรื่องอยากดวงตาเห็นธรรมอยากเห็นหนทางการฟังก่อนฟัง อ๋อถ้าติดตามก็ ติดตามได้นะครับสำหรับคนพูดอยู่เนี่ยก็ชื่อในแอปสีดำก็ YOBOY Imitation นะครับนะหรือ YOBOY Art ก็ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Imitation การเลียนแบบแอปสีแดงก็เหมือนกันครับ YOBOY Imitation แอปสีฟ้าก็เหมือนกันครับ YOBOY Imitation หรือจะเป็น แอปสีฟ้าที่เป็นกลุ่ม หรือเพจอะไรอย่างนี้ครับก็จะมีชื่อว่าสุขภาพและความสามารถพิเศษครับ สามารถติดตามได้นะครับเป็นแนวทางการมีธรรมะอย่างน้อยก็สุขกายสุขใจนะครับผลที่ได้รับ ศึกษาธรรมะสุขกายสุขใจเพราะเป้าหมายชีวิตของมนุษย์ก็คือความสุขกายสุขใจนี่แหละอยากได้เงินเยอะได้นั่นนี่นู่นก็มาอำนวยความสะดวกในจิตใจนี่แหละ แต่ถ้ามีเงินเยอะๆมีบ้านเยอะๆมีที่ดินเยอะแต่ไม่สุขกายสุขใจมีแต่โรคแต่ภัย ร่างกายจิตใจก็โอ้มีแต่เรื่องวาวุ่นเนี่ยมันก็ไร้ค่านะครับมีเงินเยอะๆมีอะไรฉะนั้นถ้าเราศึกษาธรรมะแล้วได้สิ่งเหล่านี้อย่างน้อยน่ะ บาดฐานของชีวิตพอมันสุขกายสุขใจมันก็มีกำลังที่จะ เขาเรียกว่าต่อสู้ในต่างๆนะครับกิเลสมารต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาตนเอง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเมื่อยังเป็นโยมอยู่ยังเป็นฆราวาสอยู่ก็ทำหน้าที่ของฆราวาสให้ดีที่สุดเหมือนผมตอนนี้ แต่ว่าเมื่อถึงครา แล้วได้ออกบวชอย่างเงี้ยผมก็จะทำหน้าที่หรือผู้ข้อปฏิบัติข้อวัดของพระภิกษุให้เต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าโชคดีที่สุดแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับนะ อ๋อธรรมะกับได้ครับได้ไปด้วยกันได้เลยธรรมะกับความรัก ธรรมะกับความรักเนี่ยไปด้วยกันได้แน่นอนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการความรักที่เรา มีความเป็นบุญเป็นบารมีเขาเรียกคู่บุญคู่บารมีเราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาเคยปณิธานเคยช่วยเหลือฉะนั้นพอมาในชาตินี้คนที่เป็นเนื้อคู่กันนะ เขาก็จะต้องส่งเสริมกันให้ถึงที่สุดเมื่อถึงคราเนี่ย ถ้าจะให้หลุดพ้นแล้วไม่ต้องมาผุดมาเกิดไม่เจอกันแล้วไอ้นั้นอ่ะเมื่อถึงครามันอยู่ที่ บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยอย่างชาติเนี้ย เราศึกษาธรรมะแล้วก็จะพูดในเรื่องของความรักก็ใช้ความรักกับธรรมะเนี่ยประกอบกันอย่างเช่นรักษาศีลห้านี่ข้อ3เนี่ยก็คือการไม่ให้ผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะการจะไม่เจ้าชู้เห็นไหมก็ถ้าเรามีคนที่เรารักแล้วก็ทำหน้าที่คนรักให้ดีที่สุดไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไป ยุ่งกับคนอื่นไม่อะไรนั่นแหละมันจะทำให้ความรักเราประคองด้วยกันไปจนชั่วลูกชั่วหลานมีความสุขไปจนตายนะเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีเสริมกันมีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันอย่างนี้มันก็สุขกายสุขใจได้เช่นกันโดยที่ ไม่ต้องถึงขั้นบอกว่าโอ้ยหลุดพ้นแบบไปบวชไปอะไรเห็นไหมครับมันไปด้วยกันได้ อ๋ออ๋อ ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์หนึ่งในนั้นเนี่ยอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้คือในศาสนาพุทธ อ๋อ อันนี้เป็นได้100%ครับ อันนี้เป็นได้100%เลยเพราะว่าเหตุที่เรามีแมวมีหมามีอะไรน่ะ บุคคลเหล่านั้นน่ะที่เป็นสัตว์น่ะชาติที่แล้วชาติก่อนๆน่ะอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อน เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วเขาทำกรรมไม่ดีไว้เยอะ ฆ่าสัตว์ไว้เยอะเลยชาตินี้ก็เลยมาเกิดเป็นเขาเรียกว่ามีกรรมนะครับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพอมาเกิดแล้ว ความรักความผูกพันเนี่ยมันยังมีให้กัน มาเกิดเป็นสัตว์ในบ้านเราสังเกตไหมว่าพอเรามีหมามีแมวเรารู้สึก รักมันผูกพันกันดูแลมันหาข้าวหาน้ำมากินได้อุ้มได้หอม นั่นน่ะมัน สิ่ง สิ่งบางครั้งนะชาติที่ก่อนยังเป็นคู่รักกันด้วยนะ <laughs> เออชาติก่อนเป็นคู่รักกันเลยแต่ชาตินี้มาเกิดคนละคน ลูกใช่ใช่ใช่บางคนก็ที่รักอะไรก็ยังมีเลยนะครับนะรักมากผูกพันมากหมาตาย หรือ สัตว์เดรัจฉานสัตว์ตายก็คือตัวสัตว์ที่รักอ่ะ ร้องไห้เสียใจเลยนะแบบอู้รุนแรงเลยบางคนนะกินไม่ได้นอนไม่หลับ ใช่ใช่ร้องไห้ใช่ร้องไห้นั่นแหละนั่นแหละเพราะว่ามันมีความรักความผูกพันให้กันหลายภพหลายชาติแต่ว่าพอมาชาตินี้แล้วมันในเขาเรียกว่ามัน ไม่ได้เกิดมาในภพภูมิเดียวกันไง ถ้าเกิด ยังมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็จะอยู่ด้วยกันไม่นานก็ในห้วงเวลาหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่ามาใช้เวรใช้กรรมต่อกันก่อนเพราะว่ายังมีความรักความผูกพันในกันอยู่ เพราะว่าอย่างสัตว์เดรัจฉานเนี่ยสัตว์เนี่ยมันก็อยู่กับเราไม่นานเนาะนะ7-8 ปีถ้าพวกหมาแมวพวกนี้นะครับนะ7-8 ปีไม่เกิน15 ปีอะไรนี้ก็ไปแล้วนะครับนะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นไปตามหลักเหตุและปัจจัยหรือหลักธรรมชาติด้วย มันมีอายุไขของมันอยู่เมื่อถึงเวลามันก็ต้องไปคนก็มีเกิดมีแก่เจ็บตายสัตว์ก็เหมือนกันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเช่นกันเหมือนกับเราแค่ อายุมันต่างกันเฉยๆ อายุเราเยอะกว่าของเขาน้อยกว่าหรือสัตว์บางตัวอายุเยอะกว่าเราด้วยซ้ำอย่างเช่นเต่าอย่างเงี้ย เป็นหลายอายุหลายร้อยปีอย่างเงี้ยก็มี สัตว์บางตัวตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะมีอายุเยอะ อ๋อ เออ ส่วนมากเนี่ยคนที่นอนไม่หลับนอนไม่หลับเนี่ยเป็นคนที่จิตใจฟุ้งซ่าน ก็คือคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ซึ่งที่จริงไอ้นิวรณ์ห้าเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างมากความคิดฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยความคิดมากพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันจะมาทำให้จิตใจเราเนี่ยว้าวุ่นพอว้าวุ่นปุ๊บมันก็คิดเรื่องนั้นห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงลูกห่วงหลานนอนไม่หลับแล้วบ้านี่ ห่วงว่าพรุ่งนี้จะจัดงานนั่นงานใหญ่กลัวไม่สำเร็จอะไร ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราหลับได้แล้วก็อยู่กับตัวได้ที่สุดก็คือการมีสติอยู่กับตัว อาจจะเป็นใช้ เขาเรียกว่าเจริญภาวนานั่นแหละอย่างเช่น ใช้คำบริกรรมหรือ บางคนเนี่ยถ้าไม่อยากใช้คำบริกรรมหรือใช้คำในการภาวนาอย่างเช่นพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอก็พระพุทธเจ้าสรรเสริญที่สุดก็คือการดูลมหายใจเขาเรียกว่าการภาวนาแบบอานาปานสตินะครับนะก็คือดูแค่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็ให้รู้ว่าเข้าออกก็ให้รู้ว่าออกเอาจิตเนี่ยไปจับที่ลมหายใจ ออกมาลมหายใจเข้านี่สั้นก็ให้รู้ว่าสั้นยาวก็ให้รู้ว่ายาวอย่างนี้นะ <laughs> เออเขาเรียกว่า มันอาจจะเกี่ยวกับหลักธรรมบางข้ออย่างเช่นโยนิโสมนสิการก็คือไอ้น้อมน้อมน้อมพิจารณาเข้ามาปฏิบัติการคิดไปก่อนเนี่ยบางครั้งอ่ะมันคิดไปก่อนแล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบมานะเขาเรียกว่าคิด อ่า คิดก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิดเขายังว่าอยู่คิดพิจารณาไปว่าสิ่งนี้ดีไม่ดีวางแผนว่าอ๋อถ้ามันไม่ดีก็ไม่ทำมันดีก็ทำอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยการความรอบคอบมันก็ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็หลายคนนะที่ทำแบบนี้ คนละอย่างคนละอย่าง ใช่ใช่แผนคิด อ่าใช่ใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่โอ้ซึมเศร้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้นะเอาคิดมากคิดโอ้ยคิดกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ ฉะนั้น วิธีแก้ซึมเศร้าได้ดีที่สุดคือการเอาสติเนี่ยมาจับอยู่กับ อยู่กับตัวนั่นแหละไม่ให้คิดเพราะว่าคนเราวันหนึ่งคิดเป็นล้านเรื่องเลย ไม่อยาก ใช่ถ้า ใช่ถ้าเราไม่เคยศึกษาธรรมะเลยเนี่ยยิ่งหนักวันหนึ่งคิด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 แล้วก็ส่งผลที่มาเนี่ยการคิดมากๆเนี่ยทำให้เราลืมนั่นลืมนี่ลืมเพราะว่าคิดหลายเรื่องไง แล้วก็ลืมกับนี่ อ่า เออใช่ใช่ถ้าคิดถึงเธอไม่หยุดก็ไปหาเธอเลย <chuckles> เออ อ๋อ <coughs> สิ่งบอกเลยว่ามัน ธรรมะเนี่ย ธรรมะกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันขัดแย้งกันบ่อย ในเรื่องของการดูดพอร์ตเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ไงเป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นคล้ายๆว่าใคร ร่างกายก็ย่อมติดใช่ เออ ร่างกายก็ติด พอติดเสพติดหนักๆปุ๊บ ก็ออกไม่ได้ออกไม่ได้ พอออกไม่ได้ปุ๊บ เป็นไงล่ะทีนี้ก็ส่งผลต่อร่างกายถึงขั้นน็อกเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นก็คือไปในด้านของหลักวิทยาศาสตร์นะคือเสพติดแล้วก็ออกไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าในหลักของธรรมะเนี่ยจะออกมาได้ไง อันนี้ต้องใช้เวลา มากเพราะว่าส่วนมาก เด็กเนี่ย ด้วยภาวะวุฒิภาวะคือเขาก็ยังเป็นเด็กยังวัยรุ่นหนุ่มสาวยังไงถ้าจะดึงเข้ามาใช้ธรรมะในการประกอบเพื่อหลุดเนี่ยก็ถามว่ายากไหมยากอยู่ ยากอยู่ พอให้เขามาสนใจธรรมะนะเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำบางครั้งอ่ะแต่ถ้าถามว่า เอามาฝึกปฏิบัติเรียนรู้ค่อยๆขัดเกลาได้ไม่ได้ทุกอย่างอ่ะ เขาก็บอกว่าไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายใช่ไหมฉะนั้นถ้าเรา เรียนรู้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆว่าพูดเขาเรียกว่าพูดให้ฟังบ่อยๆเรียนรู้ค่อยๆซึมซับแล้วก็พูดถึงโทษพูดถึงประโยชน์ ให้เขาฟังในเรื่องของธรรมะถ้าเด็กค่อยๆ ก็เขาเรียกว่า ซึมซับอะนะแล้วก็เรียนรู้เข้าไปเนี่ยเชื่อว่า เมื่อถึงคราเนี่ยเด็กเด็กกลุ่มเหล่านั้นอาจจะได้เห็นธรรมะมากขึ้น และก็น้อมนำ ที่จะห่างออกจากยาเสพติดได้จริงๆเพราะว่าไอ้ธรรมะจริงๆเนี่ย ถ้าใคร มีบุญมีวาสนาที่ได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เข้าไปจริงๆเนี่ยเมื่อถึงคราว มันจะทำให้ เราชนะได้ทุกอย่างอยู่เพราะว่ามันเป็นการฝึกจิตใจด้วยนะ เหมือนเขาบอกว่า ใช่ใช่ใช่เหมือนที่เขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตก็คือจิตใจนี่แหละเป็นนายของร่างกาย ถ้าเราชนะใจตัวเองได้ก็ชนะทุกอย่างในโลกใบนี้ ฉะนั้นหลายๆหืม เออ เออ <laughs> ได้เลยอะ เออชนะเป็นไง เออ มาละอะไร ท่าน เรียนรู้ธรรมะ อย่าลืมอย่าลืมศึกษาเรียนรู้เรื่องธรรมะด้วยเพราะว่า ธรรมะเนี่ยกับธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมะแล้วก็ธรรมชาติเนี่ย การที่เรา จะเขาเรียกว่าจะใช้ชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้มีสุขกายสุขใจได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ใช้ชีวิตสิ่งกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นพัฒนาจิตใจให้ดีขึ้นพัฒนาร่างกายให้ดีขึ้นเพราะว่า อย่าลืมว่าร่างกายกับจิตใจมันต้องไปด้วยกัน มันต้องไปด้วยกันนะ มันจะอะไรมันจะเสื่อมอะไรมันจะพังหรืออะไรมันขัดแย้งกันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะหนุนนำกันไปยากอย่างเช่น ร่างกายก็ไม่ไหวอยู่แล้วจะให้ไปเดินจงกรมให้นั่งปฏิบัติธรรมจะไปยังไงนอนยังพอได้อยู่เลย อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าทั้งร่างกายก็แข็งแรงสุขภาพใจก็ดีอ่ะ อย่างเงี้ย มันดีเลยแหละมันควรปฏิบัติควรทำมันทำได้อ่ะ หลายๆคนจึงบอกว่า โอ้ยไอ อยากขาดีอยากแข้งดีเด้อยากตัวเบาๆเด้จะได้ปฏิบัติธรรมได้ตอนที่อายุเยอะนะไอ้นั่นอะคิดผิดเพราะอะไร ตอนที่คุณ มีสุขภาพร่างกายดี อายุก็ยังไม่เยอะอะไรเงี้ยทำไมไม่ทำตอนนั้นแล้วพออายุเยอะแล้วพอจะให้มาทำแล้วบอกว่าไม่ได้ปวดแข้งปวดขานั่งนานไม่ได้ปวดหลังปวดเอวน้ำหนักก็เยอะปวดเข่า แล้ว ถูกมันถูกก็คือเริ่มทำเลยเริ่มศึกษาเลยมันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆสั่งสมไปนะสุขกายสุขใจไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่ารอเอ้ยแก่แล้วค่อยทำค่อยเข้าวัด ถามก่อนว่าเราจะอยู่ถึงแก่ไหมเพราะคนเราเนี่ยถ้าเอาจริงๆอ่ะตายได้ทุกลมหายใจเลย โอเคครับ อ่า ได้ครับได้ ก็ อ๋อโอเคครับในช่องของผมนะครับก็สอดแทรกธรรมะด้วยนะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ YOBOY Imitation นะครับYOBOY Art นะครับนะแล้วก็สุขภาพและความสามารถพิเศษนะครับติดตามได้ทุกช่องทางเลยตามชื่อนี้ เร็วๆนี้ก็จะทำซิงเกิล อ๋อทั้งสองอย่างเลยนะครับเร็วๆนี้ทั้งซิงเกิลเป็นนักร้องนะครับนะเป็นลูกร้องแนวลูกทุ่งนะครับ แล้วก็ เป็นผลงานเกี่ยวกับงานประติมากรรมนะครับปั้นพญานาคนะครับรอติดตามรอชมได้เลยนะครับปั้นพญานาคนะครับเป็นอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับ หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ไม่มีใครเหมือนนะครับนะหนึ่งเดียวในโลก แล้วเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแวะดูแวะฟังแวะชมนะครับ จน อยู่จนจบคลิปนะครับขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะครับนะร่ำรวยเงินทองอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบนะครับปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนานะครับทุกสิ่งทุกประการนะครับนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับนะส่วนคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ